จะฟังแล้ว
ประตูวิเศษ
เร็วๆเวลาน้อยเวลาน้อยเร็วเร็วเร็ว
ประตูวิเศษเป็นเพลงที่แต่งให้กับเพื่อน
ประตูวิเศษประตูวิเศษ
ๆมา
มันไม่ใช่ประตูวิเศษ
ไม่ใช่
โอ้ยจะร้องก็ไม่ร้อง
ใช่เป็นชมพู่วิเศษ
แต่เอายังงั้นประตูวิเศษอะไม่เอาก่อนนอนนะ
ไอ้ผมยาวนี่ใครวะเลย
ประตูวิเศษกับอย่างอื่น
ขอบคุณที่รัก
อ่ะร้องมาเร็วๆไปไหนนะพี่เคนนะพี่เคนนะ ร้อง
บอกว่าเพลงนี้แต่งให้กับเพื่อน20 คน
พอแล้วพี่ผม
ข้างเขาอยู่
อยากบอกว่าเพื่อนฉัน เพื่อนกันตลอดไป แม้จะนานเท่าไร หัวใจพวกเราก็ยังคงผูกกันฤดูวิเศษแห่งนี้ เป็นเส้นทางสู่ฝัน เราจะผ่านไปด้วยกันคำว่าฝันของเรา นั้นคงอยู่อีกไม่ไกล
ความฝันดีๆที่ผ่านความทุกข์ที่ผ่านความสุขความเศร้าและความเหงาทำเอาเราไม่เคยจินตนาภาพในความสุขฝันที่ผ่านมาในทุกๆเวลา การที่ได้มาเข้าร่วมผจญอุปสรรคความสัมพันธ์มันเริ่มก่อขึ้นเป็นความรักใช้เวลาสักพักมันชักจะยิ่งใหญ่มิตรภาพแห่งนี้มันต้องลองสัมผัสกันด้วยใจ
อยากจะบอกว่าเพื่อนฉัน เพื่อนกันตลอดไป แม้จะนานเท่าไร หัวใจของเราก็ยังคงผูกกันประตูวิเศษแห่งนี้ เป็นเส้นทางสู่ฝัน เราจะผ่านไปด้วยกัน คำว่าฝันของเรา นั้นคงอยู่อีกไม่ไกล
มา เนี่ย ไอ้การที่เราได้เข้ามาอยู่ด้วยกันมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยคาดฝันอุปสรรคฉันและนายเราช่วยกันฝ่าฟันวันเวลาผ่านนานแค่ไหนเราก็พร้อมจะเดินผ่านมันไปด้วยกัน
อยากจะบอกว่าเพื่อนฉัน เพื่อนกันตลอดไป
ซุปเปอร์เกียว
แม้จะนานเท่าไร หัวใจของเรา ก็ยังคงผูกกันประตูวิเศษแห่งนี้ เป็นเส้นทางสู่ฝัน เราจะผ่านไปด้วยกัน คำว่าฝันของเรา นั้นคงอยู่อีกไม่ไกล รักเพลงคีนะ บอกว่าเพื่อนฉัน เพื่อนกันตลอดไป แม้จะนานเท่าไร หัวใจของเราก็ยังคงผูกพันประตูวิเศษแห่งนี้ เป็นเส้นทางสู่ฝัน เราจะผ่านไปด้วยกัน กับความฝันของเรา แล้วมันก็อยู่อีกไม่ไกล ประตูวิเศษแห่งนี้ มีความหมายของเรา คือเพื่อนกัน ตลอดไป
เราและนาย เราและนาย
เราและนาย
เราและนายอะไรอ่ะ
เขาขอเราและนาย
ก่อนนอนไม่ฟังนะก่อนนอนนะ
ก่อนนอนเอาอ่ะ แล้วก่อนนอนก่อนนอน
เพลงนี้ดังทั่วประเทศนะเว้ย
พี่เก่งรับแล้วรับแล้ว
สนุก
พี่เก่ง
พี่เก่งรับเนี่ยรับ
โอ้โหได้ดิ
โอ้ยเป่าเอาเป่าเลยเป่าเลย
อย่าตบเลย
ห้อง ห้องเหรอ
เอาช้าไปหน่อย
ข้อมเหรอ
ไม่ต้อง
คืนนี้มันเป็นในคืนนี้เฝ้ารออยู่เธอรู้ไหมคืนนี้นั้นมีหมู่ดาว อยู่เต็มฟ้า กว้างใหญ่ ยังบอกให้เธอได้รู้ ว่าฉันนั้นยังรักเธอ โอ้ อยากบอกให้เธอได้รู้ แม้จะนานเท่าไร ฉันจะรักเธอเหมือนเดิม บอกไม้บอกมือได้นะจ๊ะ
พี่หมู
ฉันมีเพียงหนึ่งใจ ที่เธอ ไปแล้ว ขอแค่เพียงหนึ่งใจ ที่จะเปลี่ยนความคิดเพียงใด
โอ้ยพี่เก่งเบาจริงๆอ่ะ
อยากบอกให้เธอได้รู้
เพลงก่อนนอนก่อนเฉย
ว่าฉันนั้นยังรักเธอ อยากบอกให้เธอได้รู้ แม้จะนานเท่า ไร ฉันยังรักเธอเหมือนเดิม และตอนนี้ยังมีเธอ และตอนนี้คิดถึงเธออยู่
จะหยุดช่วงเวลาดีๆอย่างนี้ไว้ภาพนี้ memory ไว้ข้างในใจเธอคนเดียวที่ทำให้ใจฉันหวั่นไหวหัวใจของฉัน ท้องฟ้าสีชมพู ได้หยุดเพราะเธอหยุดไปทุกอย่างไปพร้อมกัน
ฉันยังรักเธอโอ้ บอกให้เธอได้ แต่ฉันน่าชอบใจ ฉันยังรัก บอกให้เธอได้
ช่วงเวลาดีๆอย่างนี้ไว้ภาพนี้ memory ไว้ข้างในใจเธอคนเดียวที่
ฉัน
หวั่นไหว
รักเธอ
ท้องฟ้าสีชมพูคำต้องบทสะกดเป็นคำที่ฉันจะสั่งคำ
เท่าไร
เพราะเธอ
ฉัน
ทุกสิ่งอย่างพร้อมกัน
ก่อนนอน
ออกไปต้องร้องให้ได้นะ
เป็นไงบ้างครับ
พี่เย่
ก่อนไป ดูแลตัวเองนะครับ ทุกๆคนรักษาสุขภาพด้วย แล้วก็ตั้งใจทำทุกๆวัน
ครับ ก็ดูแลตัวเองเหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมคิดถึงทุกคนนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนตั้งใจนะครับ แล้วก็คิดซะว่าเราต้องแบบว่ามาเอาความรู้นะครับ สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้โหวตให้ทุกคนครับ
รักทุกคนนะคะ จะอยู่ในใจหนูตลอดไป แล้วก็ 14 คนนี้ตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด อาทิตย์หน้าจะต้องมีหนึ่งคนที่มายืนอยู่กับพวกดิฉันจำไว้
รักทุกคนเลยเป็นห่วงทุกคนเลย รักมากๆไม่รู้จะพูดยังไงมันพูดออกมามันเป็นคำพูดไม่ได้
นี่มันปึกขึ้นไว้
รักมากครับรักทุกคน
เจียจอร์จกอร์กิสนักปราชญ์ชาวกรีกเคยกล่าวไว้ว่า
ฉันไม่นักบอลนะเว้ย
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ สู้ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ นะ
ไปแล้วนะ
เด็กๆตอนนี้โชยซึมเศร้ายังเลย
ดูแลตัวเอง คืนนี้รีบพักผ่อนนะ
กันนะครับคุณ
วันนี้เหนื่อยกันมามากแล้ว ก็พักผ่อน
ตั้งใจนะ
ไปแล้วนะ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1